วิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนเกิดตั้งแต่ปีที่แล้ว อาการเป็นไงบ้างหายยัง ซึ่งบอกเลยนะว่าถ้าเกิดอยากรู้ว่าอาการเศรษฐกิจของประเทศจีนเนี่ยมันเป็นยังไงมันดีขึ้นหรือยังมี indicator อันนึงที่ดูแล้วแบบชัดเลยว่าเขาแบบหายยังอ่ะก็คือดูที่ราคาบ้านค่ะ ซึ่งถ้าดูแบบคร่าวๆในชาร์ตราคาบ้านคือ เอ้า ยังไม่ดีขึ้นนี่หว่า ซึ่งบอกเลยว่าวิกฤตอสังหาริมทรัพย์มันก็นั่นแหละมันยังไม่ดีขึ้นเหมือนกันค่ะ มีแต่เจ็บ ลึก กว่าเดิมอีก สนับสนุนข้อมูลคลิปนี้นะคะ กันได้ที่ QR code นี้ค่ะ หรือสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันง่ายๆเลยนะคะ แค่กด subscribe ให้ Sai แค่ทีเดียวก็พอแล้วแถมคนที่กดแล้วนะคะ ไม่ต้องกดซ้ำค่ะ กดแล้วกดเลยไม่ต้องกดอีก แล้วก็อย่าไปกดโดนเข้าอีกนะคะ เดี๋ยวว่ามันจะหายไปเอาแค่ ทีเดียวก็พอแล้ว ขอบคุณค่ะ สินทรัพย์ทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยนะคะ เวลาราคามันขึ้นอ่ะมันก็จะขึ้นแหละแต่ มันไม่มีอะไรที่แบบมีแต่ขาขึ้นขึ้นแล้วขึ้นเลย ซึ่งเวลาที่ราคามันหยุดขึ้นแล้วมันลงเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดทุกครั้ง ราคาอสังหาริมทรัพย์ในจีนก็เช่นกัน ซึ่งมันเจ็บปวดหนักมากๆค่ะ เพราะว่าราคาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศจีนมันเคยขึ้นแบบขึ้นเร็วยิ่งกว่าจรวดนะคะทำเอาคนในประเทศจีนที่ไม่ค่อยมีโอกาสลงทุนในอย่างอื่น เอาเงินมาลงในอสังหาริมทรัพย์หมดเลยค่ะทำงานหนักทำงานมาเยอะขนาดไหนตลอดทั้งชีวิต ทุ่มมันไปหมดเลยในอสังหาริมทรัพย์จนกระทั่งเกิดวิกฤตอสังหามันพังพินาศลงมา มันก็พังลงมาพร้อมๆกับเงินเก็บและชีวิตของประชาชนในประเทศจีนอีกนับล้านคน ตัวเลขที่เกิดขึ้นกับอสังหาริมทรัพย์ของจีนวันนี้นะคะ มันก็แปลว่าสิ่งที่รัฐบาลแม้กระทั่งรัฐบาลคอมมิวนิสต์ของจีนได้พยายามในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านมา มันไม่ได้ผลค่ะ แม้กระทั่งรัฐบาลจีนก็ไม่สามารถสั่งให้คนที่ป่วยเป็นมะเร็งหายป่วยได้ แล้วก็ไม่สามารถสั่งให้เศรษฐกิจประเทศจีนที่มันกำลังแย่ หายแย่ได้เหมือนกัน วิกฤตอสังหาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มันทำให้เกิดความเจ็บปวดลงไปในประชาชนแบบวงกว้างมากๆ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เรียกว่า negative equity ค่ะ หรือว่าการผ่อนให้กับซาก มันก็คือประชาชนนะ สมมติว่าตอนที่ราคาบ้านมันกำลังขึ้นใช่ไหมแล้วสมมติว่ามีคนไปซื้อบ้านเนี่ยในราคาอ่ะเอา10 ล้านละกันง่ายๆ 10 ล้านนะ แล้วราคาตรงเนี้ยใครจะไปรู้ว่ามันจะเป็นราคายอดดอยอ่ะ พอซื้อไปปุ๊บก็ผ่อนใช่ป่ะ ผ่อนในระหว่างที่ผ่อนน่ะราคาสินทรัพย์มันค่อยๆร่วงค่อยๆร่วงค่อยๆร่วงสมมติซื้อไป10 ล้าน ผ่อนไป3 ปี แล้วปรากฏว่าผ่อนไป3 ปี สมมติว่าผ่อนไปได้ล้านหนึ่งเหลือ9 ล้าน แต่ว่าไอ้3 ปีนั้นน่ะราคาบ้านจาก10 ล้านน่ะมันลดลงไปเหลือแค่แบบสมมติ5 ล้านอย่างเงี้ยราคาบ้าน3 ปีลดลงไปเหลือ5 ล้าน แต่ที่ไอ้ผ่อนอ่ะผ่อนหายไปแค่ล้านเดียวแปลว่าเงินผ่อนยังต้องเหลือค้างผ่อนอีก9 ล้านไอ้เงินที่เหลือค้างผ่อนอ่ะ9 ล้าน ราคาบ้านเหลือแค่5 ล้าน ส่วนต่างอันนั้นน่ะก็คืออะไรอ่ะขาดทุน หรือที่แย่ไปกว่านั้นอีกนะก็คือผ่อนไปละ แต่อสังหามันล้มไม่มีการก่อสร้างเกิดขึ้นค่ะ แต่เงินที่จะต้องผ่อนก็จะต้องผ่อนต่อผ่อนให้อะไร ผ่อนให้ซากค่ะ ซึ่งไอ้ส่วนต่างของความขาดทุนที่บอกว่าราคาบ้านมันลงไปต่ำกว่าเงินที่เหลือที่จะต้องผ่อนอีกเนี่ยเขาเรียกว่า negative equity ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่แบบอสังหา 1-2 แห่งอะไรแบบนั้นนะแต่มันเกิดขึ้นแบบเป็นหมื่นเป็นพันทั่วประเทศจีน แล้วถามว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนกับเศรษฐกิจจีน อสังหาริมทรัพย์เนี่ยคิดเป็น 20-30% ของ GDP จีนเลยค่ะ แต่ที่มันแย่ไปมากกว่านั้นอีกเนี่ยก็คือด้วยความที่ประเทศจีนนะปกติแล้วประชาชนเขาไม่ค่อยมีโอกาสในการลงทุนที่มันหลากหลายเหมือนประเทศอื่นไม่เหมือนไทยไม่เหมือนอเมริกาอย่างเงี้ยแหละคนจีนเขามี option ในการเลือกลงทุนไม่เยอะส่วนอย่างหนึ่งที่เขาสามารถลงทุนได้วันนั้นก็คืออสังหาริมทรัพย์ทำให้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะมันคือเงินออมหรือว่าแบบเป็นความมั่งคั่งอ่ะ 75% ของคนจีนเลยค่ะ ซึ่งคำว่า 75% ใส่ขอแปลอย่างนี้เลยนะว่า 75% มันคือทั้งชีวิตเขาแล้วแหละ ที่เหลืออีก 25% น่าจะเป็นเงินแบบใช้กินอะแล้วถ้าเกิดว่าตอนที่อสังหาริมทรัพย์ล้มอะแต่ว่าคนยังจำเป็นจะต้องผ่อนต่อแล้วผ่อนให้กับอะไรก็ไม่รู้ผ่อนให้กับซากปรักหักพังด้วยซ้ำไปเนี่ยคนก็ไม่เอาเงินมากินมาใช้แล้ว เศรษฐกิจจีนการบริโภคภายในมันถึงแย่ไง ซึ่งถามว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นใช่ปะอสังหาริมทรัพย์ล้มสัญญาบ้านอะไรที่ซื้อไปอ่ะมันก็เลยเป็นแค่ บ้านกระดาษ พอเกิดวิกฤตการก่อสร้างก็คืออย่างดีคือทิ้งไว้ครึ่งๆกลางๆ อย่างไม่ดีก็คือเสาบ้านยังไม่มาเลย เก็บเงินมาทั้งชีวิตเอามาทิ้งเอาไว้ในอสังหา แต่พอซื้อไปแล้วกลับไม่มีอัปเดต ไม่มีการตอบกลับมีแต่สัญญาลมๆแล้งๆ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวชาวจีนนับล้านคนค่ะ ซึ่งคนที่โดน ใครจะยอม ใครจะแบบเฮ้ยเจอแบบนี้ใครจะยอมผ่อนให้กับซากที่มันไม่มีอยู่จริงใช่ป่ะ เขา ทั้งโกรธทั้งแค้นและเกิดเป็นการประท้วงที่มีการปะทะกันอย่างรุนแรงค่ะ
Anger erupting among Chinese opponents.
ซึ่งประชาชนชาวจีนที่มาประท้วงเนี่ยนะคะเขาก็มีข้อเรียกร้องว่าเขาจะไม่ยอมจ่ายค่าจำนองบ้านต่อเด็ดขาดถ้าเกิดว่ามันไม่มีการก่อสร้างจนกระทั่งแบบสำเร็จเป็นอสังหาที่เขาต้องการจะซื้อตั้งแต่แรกแต่สิ่งที่ผู้ประท้วงได้รับนะคะมีทั้งการตอบโต้ทางกฎหมายมีการข่มขู่มีการใช้กำลังแต่ผู้ชุมนุมประท้วงเขาก็ยืนยันนะคะว่าจะมายัดเยียดภาระ ผ่อนบ้าน ที่ไม่มีจริงในวันที่เขาแทบจะไม่มีกินแบบนี้เขาก็ไม่ถอยเหมือนกันแล้วพอมันเริ่มมีคนแบบประท้วงโครงการที่1มันก็มีคนเห็นตัวอย่างแล้วก็พร้อมที่จะลุกฮือขึ้นมาทันทีโครงการที่2ที่3ที่4ที่100จนกระทั่งเกิดการประท้วงแบบเดียวกันที่จะไม่ยอมจ่ายค่าจำนองบ้านให้กับอสังหาริมทรัพย์ที่ก่อสร้างไม่เสร็จนะคะเป็นโครงการในจีนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีกกว่า300โครงการในทั้งหมด91เมืองในประเทศจีนแล้วที่มันรุนแรงหนักมากๆเนี่ยเพราะว่านี่มันไม่ใช่แค่การเรียกร้องค่าเสียหายแต่มันเป็นการชุมนุมประท้วงเพื่อต่อสู้กับระบบการเงินที่ทำให้ชีวิตพวกเขา พังค่ะ ทีนี้ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้มันก็คือยิ่งใหญ่เลยรู้จักคำว่า butterfly effect ปะขนาดผีเสื้อขยับปีกอะโลกมันยังเปลี่ยนได้ แล้วสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ในจีนกับความโกรธแค้นของคนจีนเป็นนับล้าน เพราะฉะนั้นผลกระทบที่ตามมามันก็อลังการเหมือนกันค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากวิกฤตอสังหาริมทรัพย์นะคะ พอคนแบบเงินที่เราสะสมมาในอสังหาริมทรัพย์มันแบบมันพังไปต่อหน้าต่อตาแล้วใช่ปะคนก็คิดว่าถ้างั้นเนี่ยฉันยังเหลือเงินเก็บอีกส่วนหนึ่งเงินเก็บที่ว่านั้นมันก็คืออยู่ในธนาคารค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์หลังจากช่วงนั้นนะคะ พออสังหาริมทรัพย์มันพังคนเดินหน้าสู่ธนาคาร ธนาคารกลับไม่ให้ถอนค่ะ เพราะว่ามีคนแห่มาถอนเงินกันเยอะมากๆ ธนาคารคืออายัดบัญชีไม่ให้ถอนเลย แล้วพอมันเกิดสิ่งนั้นขึ้นนะคะ คนที่แบบเพิ่งจะตกใจมาจากวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ มาเจอธนาคารไม่ให้ถอนเงินของตัวเองออกจากธนาคารจากบัญชีตัวเองอีกอะมันก็เลยเกิดเป็นการประท้วงค่ะ ประท้วงธนาคารเพื่อที่จะขอถอนเงินของตัวเองออกจากธนาคารให้ได้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาพในข่าวเลยว่ามันก็เป็นความรุนแรงเป็นการปะทะกันระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่อีกเหมือนเคยค่ะ ซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าจะสามารถจะกำจัดการประท้วงต่อต้านจากประชาชนไปได้นะคะ แต่มันยังไม่ใช่การรักษาโรคค่ะ มันยังเป็นแค่ กินยารักษาตามอาการแค่นั้น เพราะว่าสิ่งที่ประเทศจีนกำลังเจออยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือใช่สงครามการค้าจีนคือเป้าหลักเป้าแรกเป้าที่รุนแรงที่สุดที่สหรัฐอเมริกาจะโจมตีใส่ ซึ่งสิ่งที่ประเทศจีนทำก็คือบอกว่าได้เตรียมตัวมานานและแล้วก็ได้มีความพยายามที่จะเปลี่ยนตลาดในการค้าขายเปลี่ยนเส้นทางการขายสินค้าส่งออกจากที่เคยส่งไปสหรัฐอเมริกาเยอะๆนะก็จะเอาเข้ามาขายภายในประเทศแทน มันก็เลยทำให้เกิดภาวะเงินฝืดขึ้นค่ะ Producer Price Index ดัชนีผู้ผลิตในจีนนะคะร่วงแบบเกินปีติดกันแบบ 16 เดือน แล้วมาช่วงนี้ช่วงหลังๆ คือมันไม่ใช่แค่ร่วงต่อเนื่องอะแต่ว่ามันร่วงเร็วแล้วก็ร่วงแรงด้วยตอนนี้คือร่วงแรงที่สุดในรอบ 7 ปีที่ผ่านมาเลย สิ่งนี้คือสิ่งเดียวกันที่แบบเราเห็นเกิดขึ้นในสภาพเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเลยนะเขาเรียกเหมือนกันเลยว่าเงินฝืดเป็นพิษท่าเดียวกันเป๊ะเลยก็คือต้นทุนการผลิตมันลดลงใช่ปะทำให้ราคาสินค้าลดลงพอราคาสินค้าลดลง ผู้บริโภคก็เลยเริ่มชะลอการซื้อของเพราะว่าเราจะซื้อทำไมในเมื่อซื้อวันนี้มันราคาเท่านี้แต่ถ้าซื้ออาทิตย์หน้ามันอาจจะถูกกว่านี้นะคนก็เลยที่เลือกที่จะชะลอไม่ซื้อไม่บริโภคค่ะแล้วพอผู้บริโภคเริ่มชะลอการซื้อเศรษฐกิจมันก็ยิ่งหยุดชะงักเพราะว่ามันก็จะไม่มีเงินหมุนเวียนไม่มีเงินไหลเวียนในเศรษฐกิจแล้วมันก็จะกลายเป็นเงินฝืดที่เรียกว่าเงินฝืดเป็นพิษการบริโภคน้อยลงบริษัทมีกำไรลดลงมีเงินในการจ้างงานลดลงแล้วก็มีเงินในการลงทุนลดลงด้วยเศรษฐกิจก็คือจะแย่ แล้ววนไป ซึ่งถามว่ารัฐบาลจีนทำยังไงบ้าง คือรัฐบาลจีนก็ทำทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดเงินดาวน์บ้าน หรือว่าการบอกให้บริษัทใหญ่ๆนะ ห้ามขายหุ้นออก หรือว่าจะต้องให้กันแบบช่วยซื้อหุ้นคืนอะไรเงี้ยทำหมดทุกอย่าง แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรที่มันจะได้ผลที่ชัดเจนเลย แล้วสิ่งที่เป็นผลกระทบออกมาเป็นตัวเลขที่รู้สึกว่าเจ็บปวดที่สุดก็คือ youth unemployment rate ค่ะ อัตราว่างงานของคนหนุ่มสาว เด็กจบใหม่ตกงานเยอะมากนะคะ จะเห็นว่าเยอะสุดๆเลยตั้งแต่ปี 2024 พอจะมาถึงปี 2025 โอเค มันมีสวิงแหละ มันมีแบบลดลงบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าพอเข้าปี 2025 อัตรา youth unemployment rate มันก็ยังเยอะอยู่ดีอยู่ที่ 15%สมมติว่ามีคนแบบเรียนจบมา 20 คนอ่ะ มันจะมี 3 คนเลยนะที่ไม่มีงานทำและสิ่งที่จีนกำลังเจออยู่ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปแหละสงครามการค้า ซึ่งจริงๆประเทศจีนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะอุตสาหกรรมที่จะเอามาผลักดันเศรษฐกิจจีนมันก็ไม่ได้มีแค่อสังหาริมทรัพย์หรอก มันยังมีอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่อเมริกาก็ไม่ชอบ ยุโรปก็ไม่ชอบ ทั่วโลกก็ไม่ชอบแต่จีนทำได้ดีมากเลยนั่นก็คือการส่งออก แต่ขอโทษนะ เพราะตอนนี้จีนจะส่งออกมันก็ค่อนข้างยากเพราะกำลังอยู่ท่ามกลางสงครามการค้าใช่ป่ะโดนัลด์ ทรัมป์พี่เขาจัดเต็ม
Their factories are closing all over China because we're not taking their product. We don't want their product.
ประเทศจีนเนี่ยเขามีฉายาว่าโรงงานการผลิตโลก แต่ว่าตั้งแต่ปี 2018 ที่โดนสหรัฐอเมริกาเตะตัดขาสาดสงครามการค้าใส่ครั้งแรกเนี่ยมันก็ทำให้สายป่านธุรกิจในประเทศจีนเนี่ยขาดสะบั้นกันเป็นว่าเล่นเลยจนกระทั่งเป็นชนวนลุกลามมาจนเกิดวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่มันใหญ่โตมาจนถึงวันนี้เนี่ยแหละ แต่จนกระทั่งมาถึงรอบนี้เนี่ยนะสงครามการค้ารอบ 2 ถึงแม้ว่าประเทศจีนจะบอกว่าอัวมี learning curve นะ อยู่มา 5,000 ปีไม่เคยมีอเมริกาอยู่ๆจะไม่มีขึ้นมาอัวก็จะอยู่ต่อไปให้ได้ แต่จะอย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกาก็ยังเป็นตลาดการค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ดีมันเถียงยาก แถมสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขายังมีอำนาจในการไปชักชวนพันธมิตรประเทศนู้นประเทศนี้ให้เข้าร่วมกับประเทศเขาอีกที่อาจจะไม่ถึงกับแบบไม่เอาสินค้าจีน แต่อาจจะแบบว่าลดการบริโภคสินค้าจีนไปเลย ซึ่งโลกใบนี้มันก็มีเท่านี้ตลาดใหญ่มันก็มีเท่านี้จีนจะเลี่ยงไม่ขายกับอเมริกาจะไปหาตลาดที่ใหญ่กว่าอเมริกาให้ได้อีกทีนึงต้องไปขายนู่นแล้วดาวอังคาร ซึ่งมันก็ไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นตอนนี้ ตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนที่เรียกว่าการส่งออกมันก็คือยากขึ้น ความต้องการสินค้าจีนในโลกนี้มันเยอะไหมมันเยอะแหละ มันก็ยังเยอะมากอยู่ แต่ถามว่ามันลดลงไหมมันลดลงค่ะ เพราะว่าสงครามการค้าเนี่ยแหละ ทั่วโลกมีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาการเลิกใช้สินค้าจีนให้มันลดลง หรือว่าพิจารณาที่จะไม่เอาจีนเป็นฐานการผลิตพิจารณาที่จะไม่เอาโรงงานไปตั้งในจีนแล้ว เพราะว่ามันอาจจะไม่คุ้มกับการที่จะต้องตั้งโรงงานในจีนแล้วไปขายกับอเมริกาแล้วโดนภาษีมากขนาดนั้น ยกเว้นว่าไอ้ที่ศาลสั่งว่าอเมริกาไปขึ้นภาษีนำเข้าใส่จีนผิดกฎหมายแล้วเขาจะยกเลิก ซึ่งอันนี้ต้องดูกันอีกทีนะ ซึ่งในปี 2024 ค่ะ การส่งออกของจีนเนี่ยร่วงลงเยอะมากๆเลยนะคะ ติดลบถึง 1.5% และสิ่งที่มันแย่ไปมากกว่านั้นอีกก็คือเงินลงทุนโดยตรงที่เข้าไปในประเทศจีนค่ะ Foreign Direct Investment ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูชาร์ตนี้ย้อนไป 10 ปีนะ จะเห็นว่า 3 ปีล่าสุดค่ะ Foreign Direct Investment เงินลงทุนโดยตรงที่เข้าไปในจีนมันลดลงเรื่อยๆค่ะ แล้วพอมาจากปี 2024 เข้าปี 2025 ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันลดลงไปอีกนะ เราไปดูกันเทียบกันชัดๆนะคะ เอาแบบช่วงเวลาเดียวกันของปีเดียวกันค่ะ เมษายน 2025 นะคะ มี Foreign Direct Investment เข้ามาในจีนแค่ 320,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ปีที่แล้วนะ เมษา 2024 มี Foreign Direct Investment เข้ามาในจีนตั้ง 500,000 ล้าน เงินเข้ามาในประเทศเนี่ยมันน้อยลงทุกปีเลยแล้วมันก็น้อยลงเรื่อยๆ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ทำให้เศรษฐกิจประเทศจีนน่าเป็นห่วงในระดับโครงสร้างเลยก็คือประชากรค่ะ ประชากรจีนนอกจากจะลดลงแล้ว ประชากรผู้สูงอายุก็ยังเยอะขึ้น เยอะมากเลยค่ะ ชาร์ตนี้นะคะ สีแดงก็คืออายุคนวัยทำงานที่มากขึ้นค่ะ ก็จะต้องเลื่อนเวลาเกษียณออกไป ซึ่งจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2020 ประชากรจีนเนี่ยเห็นไหมว่ามันเริ่มลดลง อัตราการเติบโตของประชากรก็ลดลงเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งปีล่าสุดนะคะ อัตราการเติบโตประชากรของจีนคือติดลบแล้วนะ ติดลบอยู่ 0.23%และข้อมูลจากรัฐบาลจีนนะคะว่าในประเทศจีนมีผู้สูงอายุอยู่เท่าไหร่ ผู้สูงอายุที่อายุเกิน 60 ปีในประเทศจีน ข้อมูลนี้ใส่หาได้นะคะของปี 2023 จะเห็นว่าแค่ปี 2023 ก็มีประชากรที่อายุเกิน 60 ปีในจีน เกือบ 300 ล้านคนแล้วนะ ปีนี้ 2025 ผ่านมาอีก 2 ปีจะต้องมีมากกว่านี้มากๆเลยค่ะ ซึ่งถ้าพูดอย่างนี้นะ ก็จะนึกถึงประเทศญี่ปุ่นที่กำลังประสบปัญหาเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเหมือนกัน แต่สิ่งที่จีนต่างจากญี่ปุ่นก็คือรัฐสวัสดิการที่จะช่วยเหลือประชากรสูงอายุค่ะ คือญี่ปุ่นนะถึงแม้ว่าวันนี้จะพูดได้ว่าเขามีไม่พอหรอกนะ แต่ประเทศจีนนะคะเขาไม่มีค่ะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยถ้าเกิดว่าสูงอายุเนี่ยตามวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขาเลยก็คือพึ่งพาลูกหลานแน่นอนค่ะ แต่ว่าวันนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีใช่ไหมคะ ลูกหลานที่จบใหม่เนี่ยก็หางานทำยาก youth unemployment rate ก็คือสูงมากๆ หรือถ้าเกิดว่าลูกหลานคนไหนที่มีงานทำอยู่แล้วเจอวิกฤตอสังหาริมทรัพย์เข้าไปเนี่ยก็ตกงานกันเยอะนะคะ แล้วก็ไหนจะเงินเก็บที่เก็บกันมาทั้งชีวิตอีกแบบปู่ย่าตายายอากงอาม่าเก็บเงินไว้ในอสังหาริมทรัพย์ก็พังกันไปทั่วหน้าตั้งแต่เกิดวิกฤตกันแล้ว ซึ่งสิ่งที่ทรายพูดถึงเนี่ยนะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนแค่1ครอบครัว2ครอบครัว แต่มันเกิดขึ้นกับคนจีนนับล้านครอบครัวที่เสียเงินเก็บทั้งชีวิตไปกับอสังหาริมทรัพย์ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะต้องกลับมาปลูกผักเพื่อดำรงชีวิต แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่า จะรอดไหม ซึ่งรัฐบาลจีนนะคะก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่จะต้องเจอกับ Impossible Dilemma การตัดสินใจที่ไม่มีทางออกที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเลือก choice ไหนก็มีความเป็นไปได้ที่จะเจอหายนะทั้งหมด เพราะถ้าเกิดว่าตอนนี้รัฐบาลจีนเลือกที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลงไปมากกว่านี้อีก เพื่อที่จะกระตุ้นให้เกิดการกู้ยืมเงิน มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นการผลักดันให้เกิดการกู้ที่มีคุณภาพต่ำ แล้วก็เป็นการสร้างนิสัยให้คนเนี่ยเลือกที่จะกู้เงินเพื่อที่จะเอาหนี้ใหม่ไปจ่ายหนี้เก่าประทังชีวิตให้อยู่ได้ แต่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่ลดอัตราดอกเบี้ยไม่สนับสนุนการกู้ยืมเงิน ก็เป็นไปได้ว่าประชาชนที่กำลังล่อแร่ล่อแร่อยู่นั้นอาจจะไม่รอด หรือถ้าเกิดประเทศจีนเลือกที่จะ ช่วยเหลือหรือว่าอุ้มกระตุ้นการควบคุมเศรษฐกิจแบบกลางๆนะคะกะว่าให้ความเจ็บปวดนิดๆหน่อยๆมันไหลผ่านแทรกซึมเข้าไปในประชาชนบ้างเนี่ยเพื่อที่จะได้แบบปรับตัวกันมันอาจจะกลายเป็นว่าไม่ได้ปล่อยไปกะให้มันอยู่กลางๆแต่มันกลายเป็นหนักมากไงซึ่งการสะดุดของเศรษฐกิจประเทศจีนเนี่ยถ้าเอาไม่อยู่มันจะไม่เหมือนกับญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องการสะดุดแบบสินทรัพย์ทางการเงินพันธบัตรรัฐบาลอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการสะดุดของประเทศจีนมันจะจับต้องได้มากกว่านั้นอีกค่ะเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยก็อย่างที่รู้กันว่าฉายาเขาคือโรงงานของโลกนะคะถ้าเกิดว่าประเทศจีนเนี่ยสะดุดล้มขึ้นมาจริงๆมันจะเป็นการพังพินาศของ supply chain ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมทรัพยากรการผลิตใดๆที่มันจะส่งผลกระทบกับการผลิต ทั่วโลก